นี่เป็นภาพวินาทีระเบิดบริเวณหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย เขตเทศบาลตำบลต้นไทรอยู่ในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้คนร้ายวางระเบิดรถจักรยานยนต์บอมสามจุดในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ จุดแรกอย่างที่เล่าไปก็คือหน้าร้านพิเชษอาหารตามสั่ง อยู่ริมถนนประชาวิวัฒน์ซอยสาม เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเย็นวานนี้นะคะ
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกทุกท่าน หลวงพี่ชื่อพระสมุสุชยามุนิเศรษโถ เป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น อยู่ที่จังหวัดนราธิวาส ในความรู้สึกเลยในการทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย กลัวเลยแหละ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มันเป็นพื้นที่สีแดงก็คือมีเหตุการณ์ต่างๆที่เราได้ติดตามในตามข่าวนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นการ ลอบวางระเบิดการยิงกันการฆ่ากัน จริงๆต้องบอกว่ามีผลกระทบมากนะต่อวัดต่อพระพุทธศาสนาเลย เพราะมันมีเหตุการณ์อย่างนี้มากขึ้นชาวพุทธน้อยลงจึงทำให้วัดที่มีอยู่มากในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย บางวัดก็เหลือพระแค่รูปหนึ่งนั่นหมายถึงรอวันที่จะเป็นวัดร้างเลย เราก็ไปถึงถึงตัวชาวบ้านไปถึงชุมชน ไปเล่าธรรมะไปทำให้เกิดการเป็นมิตรแท้เกิดการเชื่อมสัมพันธ์ทำให้เขาเข้าใจทำให้เขารู้สึกว่า อ๋อ จริงๆที่พึ่งที่เราต้องการมากที่สุดนั้นคือที่พึ่งทางใจ พอได้เห็นพระ ได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิ ใจเขามีความรู้สึกสบายใจขึ้นมีความสุขมากขึ้น ทำให้เขารู้สึกมีความกล้าที่อยากจะไปที่วัด แล้วก็ไปช่วยกันดูแลวัด จากโครงการที่ตัวหลวงพี่เองเนี่ยได้ไปในชุมชนไปมอบข้าวสารอาหารแห้งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยได้จัดตักบาตรทั่วประเทศเลย ก็นำโครงการเดี่ยวกับการอบรมวีสตาร์ มีเด็กมาร่วมกิจกรรมที่บ้านร่มเย็นเนี่ยถึงเจ็ดร้อยคน ยี่สิบหกโรงเรียน มันเห็นภาพได้ชัดเลยว่าเด็กมีความสุขได้มาดูหนัง สาม ดี ที่ทางวัดเนี่ยได้จัดขึ้น แล้วเขาอินเลยนะอินกับหนัง สาม ดี แล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะ ดูแลพระพุทธศาสนาอยากจะเอาคำสอนเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือการฟื้นฟูอย่างแท้จริงเลยเราอยากจะทำตรงนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย กับการที่จะทำให้เยาวชนเหล่านี้ มีที่พึ่งทางใจทำให้ชาวบ้านเหล่านี้มีที่พึ่งทางใจนั่นคือพระพุทธศาสนา ก็มามองที่ศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นตรงนี้ หรือที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นเนี่ยกำลังสร้างอาคาร หนึ่งร้อยเก้า ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่งจะเป็นอาคารที่เป็นศูนย์รวมในการที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เป็นอาคารที่จะรองรับทั้งพระสาธุชนและเยาวชน บ้านวัดโรงเรียน ให้เกิดความเข้มแข็งและออกไปปกป้องออกไปดูแลวัดชุมชน โรงเรียนและเยาวชนต่างๆ ให้เข้มแข็ง ด้วยหลัก ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอเรียนเชิญพวกเราทุกคนทั่วโลกนะ มาร่วมใจกัน ร่วมกำลังกัน ในการที่จะสร้างอาคารหลังนี้ให้เสร็จภายในเร็ววัน เราจะได้บุญในการที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ร่วมกัน ขอเจริญพร